สวัสดีทุกคนเราอยู่ที่ร้านหมีเสียเราก็จะมาเปิด อันนี้มันเป็นถุงสุ่มตุ๊กตาหมีเสีย มันจะได้ตุ๊กตาลายไม่ซ้ำกันมันทั้งหมดจะมีสิบสองแบบ อืม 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 เราจะมีทั้งหมดสิบสองหน้านะ อุ้ยได้ซ้ำอ่ะ อันนี้ได้หน้าโกรธ อันนี้ได้หน้ายิ้ม อุ้ยได้ซ้ำอีกแล้วอ่ะ ค่ะ ได้หน้าหัวเราะ แล้วได้ช้ำมาสองตัวนะทุกคน เฮ้ยน้องเป็นล้มลุกว่ะ เอ๊ะ น้องเป็นล้มลุก